พาไปดูจุดชมวิวครับ ตอนนี้มาหาเห็ดกัน ตอนนี้กำลังเดินกลับแล้วครับ แต่กลับมาอีกข้างหนึ่งเนี่ยมาดูจุดชมวิวว่าจะสวยขนาดไหน ส่วนมากคนจะมาหาเห็ดเขาจะมาถ่ายจุดชมวิวครับ ประเทศไทยเรามีที่เที่ยวเยอะครับ จังหวัดสระแก้วครับ จุดชมวิวนี้ ดูครับ นี่ครับจุดชมวิวครับ สวยมากครับ มองเห็นประเทศเพื่อนบ้านนะ ฝั่งนี้จะเป็นกัมพูชาครับ ซ้ายมือ กล้องอาจจะไม่ชัดครับมันไกลครับ นี่ครับ ส่วนขวามือฝั่งนี้จะเป็นประเทศไทยครับ สวยมากครับ มองเห็นหมดเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่บนภูเขาครับ จุดสูงสุดของภูเขาครับ มองเห็นประเทศเพื่อนบ้านหมดเลยครับ กัมพูชาครับฝั่งนู้นครับ เห็นบ้านกัมพูชาครับ ขวามือจะเป็นประเทศไทยครับ ตอนนี้อยู่จุดสูงสุดของภูเขาครับ มาหาเห็ดครับ สวยมากครับธรรมชาติครับ ได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติแบบนี้สวยมากครับ สวยจริงๆครับ สวยจริงๆ คนเขาหาเห็ดก็หา ตอนนี้ผมได้แล้ว ได้เห็ดแล้วครับ ผม